Rate เท่าไหร่เต็มสิบ
สิบสิบมันสนุกมากแต่ดูสภาพดิไม่น่ากลัวเลย
พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก
ใครก็ไม่รู้ลืมพาสปอร์ตไว้ที่ดองกิ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงที่ฟูจิแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปฝากของไว้แล้วที่โรงแรมของเรา โรงแรมของเราอยู่ตรง Fuji-Q Highland เลย เป็นโรงแรมของ Fuji-Q ก็คือชื่อว่า Highland Resort and Spa Hotel อะไรประมาณทำนองนั้นนะครับ อยู่คนละฝั่งกับสถานีรถไฟที่เราต้องมาที่ฟูจิวันนี้ ตอนมาถึงฝนตกนะครับแต่ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วนิดนึง แต่พยากรณ์อากาศว่าอาจจะตกอีกก็คือเอาร่มมาเผื่อ ตอนนี้นะครับเราเดินขึ้นมาที่อาราคุรายามะเซนเกนพาร์คกันนะครับ เป็นวิวที่แบบใครมาฟูจิก็ต้องมาถ่ายเหนื่อย เมื่อกี้เราเข้าไปเล่นเครื่องเล่นหนึ่งมา เป็นเหมือนแบบเรานั่งเครื่องบินแล้วก็ท่องไปรอบภูเขาไฟฟูจิ อันนี้ก็มีเครื่องเล่นคล้ายๆแบบนี้ที่ดิสนีย์ซีเนาะชื่อว่า Soarin' ที่จริงวันนี้ตอนแรก plan คือไม่ได้จะมาเล่น Fuji-Q แต่คือโรงแรมเราอยู่ตรง Fuji-Q เลยมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวกลับเข้าไปเช็คอินนะครับแล้วเดี๋ยวก็ดูว่าจะทำอะไรแบบอาจจะแบบว่างๆออกมาเล่น roller coaster อะไรแบบนี้ เมื่อกี้เราว่างๆเนาะเหมือนที่บอกมาเล่นฟูจิยาม่าไปแล้วรอบหนึ่งคนเดียวโซโล่เป็นแบบ pre-game ก่อนที่จะมาของจริงพรุ่งนี้กับหลายๆคนครับสนุกดีแล้วคือเครื่องเล่นจะแบบขลุกขลักขลุกขลัก bumpy นิดนึงถือว่าไม่น่ากลัวมาก อยากหาเครื่องเล่นอีกอันนึงเล่นไม่รู้จะเล่น Eejanaika หรืออีกอันนึงดีเดี๋ยวลองไปหาทางขึ้นเครื่องเล่นอีกอันนึงก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้จะพอแค่นี้เพราะเดี๋ยวมันเปลืองเงินมากรอบนึง สองพัน เยนนะครับก็ ห้าร้อย บาท ที่ Fuji-Q Highland จะมีเครื่องเล่นหนึ่งเปิดด้วยก็คือ Sokon เป็นแบบเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าใครเคยเล่น Tron ของที่ดิสนีย์หรือ Hagrid Motorbike จะเป็นประมาณนี้ครับ Sokon ยังไม่เปิดมันเปิดวันที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด ถ้าใครมาทีหลังก็มาเล่นเครื่องเล่นใหม่อันนี้ก็ได้นะครับ By the time คลิปวิดีโอนี้ออกมาน่าจะเปิดแล้ว เมื่อกี้นะครับเราไปเล่น Eejanaika มานะครับซึ่งเป็นแบบ โฟร์ ดี Coaster อยู่ข้างหลังเลยก็เธอไปแบบ ยี่สิบ นาทีก็ได้เล่นแล้วแล้วพอดีมาคนเดียว ก็ต้องมีคนนึงมา fill up seat ข้างๆ ก็เป็นแบบคนญี่ปุ่นคนนึงชวนคุยดีมากเลย <laughs> มีเพื่อนทำให้รู้สึกไม่เดือดเหงา เราอยู่ระหว่างทางกลับโรงแรมเรามาแวะเซเว่นนะครับคือรถไฟมารอบสามทุ่มสิบสามแล้วเราไม่อยากรอเราก็เลยเดินกลับประมาณเกือบ สาม โลนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fuji-Q Highland นะครับเป็นวันจันทร์เนาะตอนเช้าเล่นไปแล้ว สาม เครื่องเล่น อันนี้มันลอยๆ แล้วก็ฟูจิยามะเล่นไปแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้ลืมเอา vlogging camera มาเลยต้องเดินกลับไปเอาที่โรงแรมกำลังต่อคิวเล่นทาคาบิชาต้องสัมภาษณ์คนเมื่อกี้ที่เล่นฟูจิยามะมาเป็นไงบ้าง
Easy มาก
เมื่อกี้เราไปนั่งพักที่ Starbucks รอพวกนี้เขาไปเล่นฟูจิยาม่ามาครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วเราจะไปเล่น Eejanaika กัน มันคืออันข้างบนนั้นนะครับ ที่มันจะเป็นนั่งห้อยขานะครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยครับทุกคน
ถอดรองเท้าเหรอ
คิวยาวมาบอกรอ แปดสิบ นาทีเราก็เลยซื้อ Express Pass มานะครับ Express Pass ของนี้คือ สองพันหกร้อย เยน
A little later.
Rate เท่าไหร่เต็มสิบ
สิบสิบมันสนุกมากแต่ดูสภาพดิมันแบบไม่ค่อยไหว มันน่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปตอนไหนแล้วมันแบบมันหมุนได้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้แบบไปเฉยๆแล้วแบบเป็น
อ่า
loop แต่ว่าตัวมันอะที่นั่ง itself มันหมุน เฮ้ยฝาก ไอ จี หน่อย ไอ จี เจนนี่ ซี ดี พี ตีใส่ ไอ จี ให้หน่อย
ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันนะเพราะเดี๋ยวเรามีเอ่อเล่นโรงพยาบาลผีสิงที่เป็นแบบต้องเดินนานๆนะครับ จองไว้ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ เพราะต้องจองเป็นรอบ ค่าเล่นสำหรับ สี่ คนคือ สี่พัน เยนนะครับ คือเล่นเป็นกลุ่ม ถ้ามีไม่ถึง สี่ คนก็ สี่พัน เยนอยู่ดี เมื่อกี้เราเล่นบ้านผีสิงกันมานะครับ
ไม่น่ากลัวเลยอะไม่น่ากลัว
ไม่ไม่ เออ รู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียงกรี๊ดแบบดังมาก
ไม่น่าเราไม่ได้กลัวเลยมันเสียงกลุ่มข้างหลัง
อ๋อหลังเลยอะ
แล้วแล้วทำไมเราวิ่งมา มันไม่กลัวเลยคือแบบผีมันมันไม่เห็นด้วยซ้ำอะเราวิ่งมาก่อน
เรทเอาเราสิบ
rate อะไรสนุกเหรอน่ากลัว six
six
six six seven เจ็ด
แปดให้เท่าไหร่เฟบ
six point five six เพราะมันร้อน
Six point nine.
ตอนนี้เราต่อคิวที่พิซซ่าครับ พิซซ่าเป็นไหนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันคือเครื่องเล่นที่ Fuji-Q ที่มีร้านอาหารอยู่ข้างๆชื่อว่า Pizza Express มันคือเหมือนคล้ายๆไวกิ้งแต่มันแบบหมุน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 คือคิวยี่สิบนาทีแล้วเราจะไปเล่นไอ้ท่ากับคือลืมชื่อแล้ว
เนี่ยตัว R อยู่ข้างหลัง
ไอ้อันที่มันตกตกไอ้อันตัว R ข้างหลังนะครับเราจะไปเล่น
ทำไมมันถึงเรียกว่าตัว R
ก็มัน
ก็มันเป็นตัว R
ตอนนี้นะครับเราต่อคิวรอเล่น
ตัว R
เครื่องเล่นตัว R อยู่นะครับที่เล่นไปแล้วตอนเช้ารอบหนึ่งแต่ตอนนี้มาตอนบ่ายคืนจะมีแปดคนเล่นก็คือหนึ่งคันพอดีเป๊ะเลยอากาศร้อนมาก
อ่าเอ้ยแข่งลากเสียงกันปะ
มา โอเคคำว่า
มาก ร้อนมาก
โอเคร้อนมากหนึ่งสองสามมาโอเควิวชนะจบโอเควิวชนะทุกคน
ใครหายใจไปสามรอบ
อ้าวโกงโกงโกงแพ้เจนนี่ชนะ
ยูปกติลากาเฟเตเรียเยอะมากนะ แต่แบบวันนี้มันไม่ไหวอะ เจนนี่มันลากาเฟเตเรียกินอะไรยูรัส
ฮะ
โอ้ย
คีย์จับคีย์ไม่ได้อะ
เดอเดอเออ Love you day.
ตอนนี้เราก็มาเล่นพิซซ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะใกล้จะปิดแล้วตอนนี้เวลา สามสิบหก แล้วมันปิดหกโมงนะครับ ดังนั้นก็น่าจะรายสุดท้ายที่จะได้เล่นแล้วก็เวลากี่โมงแล้ววะหกโมงยี่สิบแปดนะครับสวนสนุกปิดตั้งแต่หกโมงเรายังอยู่ถ่ายรูปกันอยู่ แต่วันนี้ก็บอกว่าเราเล่นไปกี่เครื่องเล่นปัน
สิบไหม
เก้า เก้าเครื่องถึงสิบเครื่องอะไรประมาณนั้นนะครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ เก้าหรือยังแปด อรุณสวัสดิ์เช้าสักวันหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ฟูจิแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตื่นเช้ามาก เราพักที่ Highland Resort เนาะดังนั้นเราจะมี access ที่เราจะเข้า park ได้ก่อน สิบห้า นาที วันนี้จะลองไปใช้ดู มันจะเข้าได้แปดโมงสี่สิบห้านะครับ ก็ถ้าใครนะครับพักที่ Highland Resort สามารถขอ free pass จากที่ล็อบบี้ได้เลย ก็จะได้เป็น admission free pass แบบนี้มานะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่น สอง เครื่องเล่นครับ คิดว่ามาแปดโมงสี่สิบห้ามันคงไม่น่าจะมีคนนะครับ แล้วก็กลับไปก็จะไปออนเซ็นนิดนึงมันมีออนเซ็นอยู่ข้างโรงแรมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงฟูจิยาม่าแล้วนะครับ ไม่มีคิวเลยต้องมาซื้อตั๋ว เป็นลายเครื่องเล่นเนาะ เพราะวันนี้เราไม่มีตั๋ว park ซื้อง่ายมากเลยเป็นแบบจอ touch screen ทุกอย่างแต่เล่นนี่ก็ สองพัน เยนก็กดไปกด confirm confirm issue เลือกได้เลยว่าจะจ่ายแบบไหน cash credit card คิว อาร์ payment นี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับเก้าโมงสามสิบสาม park เปิดตอนแปดโมงสี่สิบห้าไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้านาทีเล่นไปได้ละสองเครื่องเล่น ใครมาหน้าร้อนก็อย่าลืมพกครีมกันแดดมาเยอะนะครับ แดดเปรี้ยงเหมือนกรุงเทพมหานครเลยครับ ตอนนี้เรากลับมาที่โตเกียวกันแล้วนะครับกำลังจะไปข้าวเย็นกันที่ร้านอิซากายะอิคุระหน้าล้นอยู่ไม่ไกลจากกินซ่ามากครับ ตอนนี้เราไปวางของไว้ที่ห้องโรงแรมของเพื่อนก่อนเพราะของเยอะนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปสกูตเตอร์กันหลังจากกินข้าวที่ร้านอาหารนะครับ ตอนนี้แบบห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะครับสแกนออกแป๊บหนึ่งชุดพรุ่งนี้นะครับเราจะไปดิสนีย์แลนด์กันนะครับ ตั้งเป้าว่าเราจะไปถึงที่ข้างหน้า park ตอนประมาณแปดโมงครึ่งไม่รู้จะตื่นไหวหรือเปล่า เดี๋ยวก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์กันแล้วครับเรามาเช้า
<coughs> ก่อนจะพาเที่ยวที่นี่ผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์เป็นสวนสนุกดิสนีย์ที่มีคนเที่ยวเยอะที่สุดในโลกเป็นอันดับ สาม รองจากเพียงแค่ Magic Kingdom และ Disneyland Anaheim ที่สหรัฐอเมริกาครับ แค่นี้ก็ไม่พอโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทยังเป็นสวนสนุกดิสนีย์แห่งเดียวในโลกที่เจ้าของไม่ใช่ดิสนีย์โดยตรง อ้าวแล้วแบบนี้ใครเป็นเจ้าของกันนะ เจ้าของ license ในญี่ปุ่นก็คือ The Oriental Land Company นั่นเอง โอเค จบละไปชมคลิปต่อเลยเลยครับ
ครับเรามาเช้ามากแล้วก็คนก็เยอะมากเลยตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ตั้งเป้าว่าจะเล่นได้กี่เครื่องเล่น
ไม่มีเป้าหมายค่ะ
ทั้งหมดเอาให้ครบ
สองเดี๋ยวจะโชว์ภาพให้ดูนะครับว่าคนตอนเวลาแปดโมงครึ่งต้องบอกก่อนสวนสนุกเปิดเก้าโมงนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่คิวเครื่องเล่นแรกของเรานะครับนั่นก็คือ Space Mountain นะครับ เครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นที่เล่นมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆ because it's the best ride of all time นะครับ
A little longer than a few minutes later.
เราจะไปเล่นเครื่องเล่น Beauty and the Beast กันนะครับ เป็นเครื่องเล่นที่พิเศษมาก มีแค่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์อย่างเดียวนะครับ เราซื้อเป็นแบบ Fast Pass เหมือน Fast Pass เป็นรุ่นใหม่นะครับ คือจ่าย สองพัน เยนแล้วก็จะได้แซงคิวเข้าไปเล่นได้ เพราะคิวต่อแบบปกติมันจะประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้ครับ แต่คือตอนนี้เมมในกล้อง ดี เจ ไอ เหลืออยู่แค่ สิบเอ็ด นาทีนั้นจะอาจจะถ่ายนิดเดียวนะครับเพื่อจะให้ครอบคลุมครบทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันหลังจากเล่น Beauty and the Beast จบครับ ตอนนี้ครับเราพักกินข้าวเที่ยงอยู่ที่ร้านกัปตันฮุกนะครับ อยู่ตรงแฟนตาซีแลนด์ มีการกางร่มเลยนะครับ เรามาเล่นอยู่ที่ arcade ตรง Adventureland ถ้าใครเล่น arcade แล้วลงรูนะครับ จะได้ตุ๊กตา สี่สิบ ปีพิเศษของดิสนีย์นะครับ ส่วนคนแพ้ก็จะได้เป็น pin หรือว่าเป็นแบบพวงกุญแจอะไรเล็กๆ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ราคาการเล่นอยู่รอบละเจ็ดร้อยเยน เล่น Splash Mountain มาครับ เปียกมากเลยครับนั่งแถวหน้านะครับ แล้วก็มีคนได้ ตุ๊กตามา ตอนนี้เราก็อยู่ที่แฟนตาซีแลนด์นะครับ อยู่ตรงข้างหลังปราสาทนะครับ หันไปข้างหลังจะเห็นเป็นปราสาทของที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับ เราจะไป Pirates of the Caribbean ต่อ Let's go ชูโรสตัวนี้อร่อยมากนะครับ เป็น crème brûlée ชูโรสนะครับ จะมีเฉพาะ สี่สิบ ปีพิเศษของดิสนีย์นะครับ เท่าที่ทราบมา ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มีหรือเปล่า ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มห้าสิบแล้วนะครับ พอดีวันนี้พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกลงมาประมาณ สองทุ่มนะครับ ดิสนีย์ก็เลยบอกว่า cancel parade ปกติก็จะเป็นเวอร์ชันเป็น Nightfall วันนี้ที่ดิสนีย์แลนด์ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นไปทั้งหมด สิบสอง เครื่องเล่น
เหนื่อยมากขาจะเดี้ยงแล้วแต่สนุก
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปกินข้าวกัน แล้วก็หาทางกลับโรงแรม ไม่รู้จะถึงกี่โมงเหมือนกัน แล้วก็พรุ่งนี้ shopping day กันครับ แล้วก็วันศุกร์บินกลับกรุงเทพมหานครนะครับ พรุ่งนี้จะช็อปอะไรก็รอเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันก่อนกลับของเราแล้วนะครับ ก็ลืมเปลี่ยน เอส ดี card เหมือนเดิม เหลืออยู่ สาม นาทีในนี้นะครับ วันนี้เราจะไป ตรงร้านขายเสื้อบอลอยู่แถวโตเกียวสกายทรีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปที่อาซากุสะนะครับ ไปกินข้าวเที่ยง แล้วจะเป็นไงไปดูกันครับ เราอยู่ที่อาซากุสะแล้วครับ เมื่อกี้เราไปกินข้าวเที่ยงมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอร่อยมากๆเลย ดูมาจากกลุ่ม Facebook เที่ยวญี่ปุ่นนั่นแหละครับ เขาแนะนำมาบอกว่าเป็นร้านปิ้งย่างที่เนื้อคารุบิอร่อยมาก เราก็ไปกินกันมาครับ ตอนนี้นะครับเรากินข้าวเย็นกันอยู่ที่ร้านคูระนะครับ เป็นร้านซูชิคล้ายๆกับซูชิโร่บ้านเราเลยก็คือสั่งผ่านหน้าจอได้นะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่าคูระสาขาชินจูกุนี่รอคิวนานมากนะครับ คือผมมาตอนประมาณสองทุ่มมั้งครับมากดบัตรคิว ก็บอกว่ารอ เก้าสิบ นาที แต่ลูกเล่นของที่นี่คือถ้ากินครบ ห้า จานนะครับ สามารถสไลด์ลงไปตรงข้างหน้าได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นกาชาปอง มันก็จะมีเกมแบบนี้ครับ แล้วก็จะรู้ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้นะครับ อ้าว
อันนี้คือไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ แต่คือมันมีของมาก่อนนะครับ อยากรู้ว่ามันได้หรือเปล่า ขอด้วยได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้ครับ มีคนได้กาชาปองนะครับ ก็จะลงมานะครับ แบบจากข้างบนนะ
Good example.
อ่าสิบห้าจานคนนี้สิบห้าจานได้ของผมสิบจานนะครับ ก็ได้มาแล้วกาชาปองสีแดงนะครับ นี่ อันนี้สิบเอ็ดจานแล้วยังไม่ได้นะครับก็อันนั้นอ๋อนั้นหกจาน โอเคนี่เขาเป็นทาสการตลาดเขาจะสั่งให้ครบ สิบห้า จานเพื่อจะได้กาชาปองนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เย็นวันนี้เป้าหมายของเราก็คือเราจะไป arcade นะครับไทโต Station ตรงชินจูกุ แล้วก็ไปซื้อดองกี้กลับบ้าน คือทุกครั้งที่มาญี่ปุ่น tradition ก็คือจะไปซื้อดองกี้ไปขนขนมกลับบ้านเรากันนะครับ ก็อยู่กันที่ดองกี้ของชั้นขนมครับ มีให้เลือกเต็มเลยจนไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถจากโรงแรมของเราที่อยู่ตรงชินจูกุไปที่ชินจูกุ Express Bus Terminal นะครับ เพราะเราจะนั่งรถบัสไปที่สนามบินนาริตะนะครับ ถ้าใครอยู่ชินจูกุหรือว่าแถวนี้จะมีหลาย way มาก คือสามารถนั่งรถบัสไปได้ก็คือเออเป็นแบบบัสที่รับส่งตามโรงแรมเนาะ ก็ไปถึงที่สนามบินได้ แล้วก็สามารถนั่งนาริตะ Express ไปได้เหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้กระเป๋าเราเยอะเลยบอกว่านั่งรถบัสไปก็ได้นะครับ เราก็มีการไปซื้อแซนด์วิช lobster มานะครับ ที่อยู่ตรงแถวๆชินจูกุ Bus Terminal อันนี้นะครับ เห็นวันนั้นมีเพื่อนกินก็เลยอยากลองดู นี่เป็นแซนด์วิช lobster เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งไปที่นาริตะนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมง สี่สิบ นาทีป่ะเพราะว่าน่าจะไปถึงประมาณบ่ายโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนาริตะนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรากำลังจะบินกลับไปที่กรุงเทพนะครับ ทริปนี้ สิบสอง วันที่มาญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวจะได้ดูใน vlog แน่นอนนะครับ แต่จะใช้เวลาในการตัดต่อนิดนึงนะครับ ก็ to summarize ทริปนี้เราก็ลงเครื่องที่โอซาก้าแล้วก็ไปนาระแต่วันแรกก็ไปดูกวาง วันที่สองก็ไป Universal ได้เจอกบแพรวันนั้นก็เหนื่อยมากๆอีกวันหนึ่งวันที่สามถัดมาแล้วก็เกียวโตเลยนะครับคือแบบออกเร็วมาก แล้วก็วันที่สี่ก็อยู่แถวโอซาก้าเราไปอควาเรียมวันที่ห้าก็นั่งจากโอซาก้าเข้ามาโตเกียววันที่หกก็ช้อปปิ้งที่โตเกียววันที่เจ็ดไปเอ่อคาวากุชิโกะไปฟูจิกันนะครับแล้วก็วันจันทร์เราไปเล่นฟูจิไฮแลนด์วันอังคารก็กลับมาที่โตเกียววันพุธไปดิสนีย์แลนด์วันพฤหัสช้อปปิ้งนะครับแล้วก็วันศุกร์วันนี้ก็คือบินกลับไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวให้สองคนข้างหลังรีวิวทริปนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
Very good, very tiring. อุ้ย Hello T T's mini microphone ทริปนี้เหนื่อยมาก คือแบบทำของหายเยอะมาก <laughs> ใครก็ไม่รู้ลืมพาสปอร์ตไว้ที่ดองกิเมื่อคืน
ตอนตีสองได้นอนตีสี่ครึ่ง
คือ <laughs> กลับถึงโรงแรมประมาณแบบตีสามตีเอ้ย
ตีสอง
แต่เหนื่อยมาก สนุกนะ แต่ว่าเหนื่อยมา ก เที่ยวคุ้ม
น้ำหนักขึ้น
<laughs> จริง recommend ให้ซื้อเอ่อ Rail Pass ค่ะ ใช้คุ้มมาก คุ้มสุดๆ ถ้าเกิดนั่งรถไฟทุกวันนะคุ้มมาก เที่ยวแบบจนแบบเท้าจะหลุดหมดแล้วอะเกินหมื่นห้าทุกวันอะหมื่นห้าหมื่นห้าเก้าคือพวกนี้เขาเที่ยวเยอะไงมันแบบไปไป
ไม่ สองหมื่น
ก็พวกทุกวันเลยเหรอ เกินสองหมื่นทุกวันเลยเหรอ
เออสองหมื่นสองหมื่นทุกวันนะ
Oh my god.
Rating ให้เท่าไหร่ดีอะ solid nine point five
Ten. But in terms of tiredness <laughs>
ten thousand
เที่ยวคุ้มไง
ฝากกดไลค์กด subscribe to channel ทำอะไรนะคะ แล้วติดตามตอนต่อไปนะคะ จะไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้
วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่สุวรรณภูมิกันนะ กลับบ้านไปก็จะไปเล่นฟีฟ่าเยอะๆ และก็จะไปนั่ง edit วิดีโอนี้ ก็วันนี้มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมี montage บนเครื่องบินนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
No ปกติมึงใช้นิ้วล็อกเหรอ ใช่ What influencer moment มากอะตี
ใช่
อันนี้ถ่ายไอเหรอ ไม่ได้ปะตัดเป็นแบบ behind the scene
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อากิฮาบาระครับ เมื่อกี้เราไป เอ้ย เรา <laughs> เราอยู่ที่ไหนวะ?